มาถึงเรื่องของผัวผัวเมียเมียคุณผู้ชมคะเราเป็นผู้หญิงหากถูกคนเป็นผัวทำร้ายร่างกายมันเจ็บใจจริงๆนะประเคนด้วยเข่าด้วยหมัดแบบนี้ไม่ไหวจริงๆสุดท้ายเลิกกันเถอะค่ะแต่ว่าฝ่ายชายที่ทำร้ายร่างกายเนี่ยเขาออกมายอมรับว่าที่ผมทำลงไปเพราะว่าโมโหเพราะเมียผมก็ใช่ย่อยนะเถียงกับแม่ผมเนี่ยหรือว่าแม่สามีเนี่ยไม่ยอมจริงๆด่าแม่ผมด้วยอันนี้เลยรับไม่ได้แต่ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรคุณผู้ชมมาดูกันก่อนนะคะอืม
เก่งไม่ใช่เหรอกับลูกกูอะมึงเก่งมาจากไหนมึงมาทำลูกกูวะ ฮะ มึงมึงกลับมาทำไม มึงกลับมาทำไมเออเออมึงด่าแม่กูทำไมมึงด่าแม่กูทำไม ไม่ฟังเหรอเงียบ ไว้ฟังกูบอกแล้วใช่ไหมว่าชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ถ้าจะกลับมา ยังมีความคิดเป็นของตัวเองเหรอ เอาเอาไงฮะ ฮะ เออกูถามมึงเอาไง ฮะ
แกไม่อยากร้องไห้
โอ้โห
ไม่
เราไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
เมียนะไม่ใช่กระสอบทราย
นั่นนะสิทำยังกับเมียตัวเองเป็นกระสอบทรายแบบทั้งชกทั้งต่อยเนี่ยแบบนี้ไหวป่ะ คือคนเป็นเมียบอกว่าไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะจนกระทั่งนำเรื่องนี้มาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของเธอนะคะเตือนใจสาวๆก่อนจะตกลงปรงใจมีสามีให้เลือกผู้ชายดีๆอย่าตกเป็นเหยื่อความรุนแรงแบบเธอซึ่งในคลิปเนี่ยต้องบอกว่าเป็นแค่บางช่วงบางตอนที่สามีคนนี้เขาประเคนเข่าแข้งต่อยเตะเมียตัวเองแถมยังด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายเธอเองทนไม่ไหวตัดสินใจไปแจ้งความที่สภ.เมืองชุมพรแล้วนะคะ
แล้วก็วันนี้เธอก็ไปอยู่กับแม่ในตัวอำเภอเมืองชุมพรพร้อมกับโชว์ใบหย่านะหย่าตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาพร้อมกับรอยฟกช้ำตามร่างกาย
ค่ะ เออเธอบอกว่าเหมือนตัวเองเนี่ยหลุดจากขุมนรกแล้วล่ะ
ใช่ครับเจ้าตัวบอกว่าอดีตสามีเนี่ยเริ่มใช้ความรุนแรงมากขึ้นตั้งแต่เสพติดกัญชาแล้วช่วงที่เธอตั้งครรภ์ลูกก็ถูกทำร้ายจนรับไม่ไหวครับส่วนที่หลายคนถามว่าทำไมยืนอยู่เฉยๆไม่ตอบโต้เธอบอกว่าเคยสู้แล้วสุดท้ายก็เจ็บหนักกว่าเดิมก็ต้องปล่อยให้สามีเนี่ยทำร้ายร่างกายไปจนสามีเหนื่อยแล้วก็หมดแรงไปเอง
โอ้ อืม โอ้โหน่าจะวิ่งหนีนะ
แล้วเธอบอกว่า สิ่งหนึ่งที่รับไม่ได้ก็คือว่าสามีบอกว่า ห้ามมีความคิดเป็นของตัวเอง
เอ้ามันห้ามกันได้ด้วยเหรอ
ต้องฟังผัวเท่านั้น
โอ้โหสุดๆอ่ะคุณผู้ชม
เออล่าสุดครับเจ้าหน้าที่พมของชุมพรก็ไปพูดคุยแล้วก็ไปดูแลสภาพจิตใจของผู้บาดเจ็บแล้วก็ให้นักสังคมสงเคราะห์ประเมินผู้เสียหายว่าได้รับผลกระทบทางจิตใจหรือไม่หลังจากนี้ก็จะประสานตำรวจสภ.เมืองชุมพรเพื่อจะดำเนินคดีอันเนี้ยเข้าข่ายการทำร้ายร่างกายเลยนะ
คุณผู้ชมแม้ว่าจะมีหลักฐานชัดเจนเห็นชัดเลยนะว่าสามีทำร้ายร่างกายเมียแต่ว่าเราเองเพื่อความเป็นธรรมก็พยายามที่จะโทรศัพท์ติดต่อกับสามีคนนี้ที่ปรากฏอยู่ในคลิปนั่นแหละแม่โทรติดซะด้วยสิเจ้าตัวเนี่ยพูดคุยกับนักข่าวของเราโดยชี้แจงแบบนี้ค่ะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเมียผมน่ะเคยไปด่าไปต่อว่าแม่ผมหลายครั้งและเขาเองก็ไม่ยอมให้กลับมาอยู่ที่บ้านเพราะต้องการที่จะให้เมียไปขอขมาแม่ก่อน
ครับ อ่า
แต่ว่าอดีตเมียก็ยังทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาก็เลยโกรธ ยอมรับว่าผมใช้ความรุนแรงจริงแหละ เพราะไม่อยากให้อยู่ที่บ้านแล้ว อยากจะให้เมียไปอยู่ที่อื่น
ครับ
ก็บอกเขาสิ พูดจาดีๆกับเขา
เออ
อยู่กันไม่ได้ก็บอกเขาไป แต่ไม่ควรที่จะทำแบบนี้ ฝ่ายสามีบอกว่าผมก็น้อมรับในสิ่งที่ทำ เพราะฉะนั้นรอค่ะ บอกว่ารอให้ตำรวจมาเรียก แล้วก็เขาเองก็จะไปรับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
คือเข้าใจผัวเมียนะก็เหมือนลิ้นกับฟันน่ะแต่ว่าแบบนี้มันไม่ไหวจริงๆต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ